สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่องหนึ่งครับ ที่ดูเผินๆเหมือนจะง่าย แต่จริง ๆ แล้วซับซ้อนมาก ก็คือการจัดการเส้นทางรถโรงเรียนยังไงให้มันดีที่สุดนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้เป็นโจทย์ที่เอ่อท้าทายมากในโลกความเป็นจริงนะคะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอกสารที่เขาใช้วางกรอบเลยสำหรับออกแบบอัลกอริทึมสร้างระบบที่เรียกว่าการจัดการเส้นทางรถบัสโรงเรียนอัจฉริยะนะคะ
ฟังดูน่าสนใจมากครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องลากเส้นบนแผนที่เนาะ แต่มันเป็นการสร้างทั้งระบบเลย ต้องคิดหลายอย่างมาก
ใช่ค่ะ ต้องคิดหลายปัจจัยพร้อม ๆ กัน เพื่อให้ผลลัพธ์มันออกมาดีที่สุด ทั้งเรื่องอาเวลาเดินทาง ค่าใช้จ่าย แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือความปลอดภัยของนักเรียน แล้วก็ต้องตรงเวลาด้วย
ครับ เป้าหมายหลักๆ ของโจทย์นี้ก็คือลดเวลาเดินทาง ลดค่าน้ำมัน แล้วก็รับประกันว่านักเรียนทุกคนถึงที่หมายปลอดภัยตรงเวลา ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการหาจุดที่เอ่อเรียกว่าจุดสมดุลที่ดีที่สุด optimization ภายใต้ข้อจำกัด constraints ที่เรามีจริง ๆ ซึ่งข้อจำกัดพวกนี้นี่แหละค่ะที่ทำให้มันยาก
โอเคครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดเรื่องความท้าทายข้อจำกัดพวกนี้กันหน่อยครับ ดูเหมือนตัวแปรมันจะเยอะจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ เยอะมาก ลองนึกภาพตามนะคะ เรามีจุดรับส่งนักเรียนเป็น สิบ สิบ จุดเลย กระจายอยู่ทั่วเมืองเลยค่ะ
แต่ละจุดก็มีเด็กไม่เท่ากันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บางจุดอาจจะมีแค่คนสองคน บางจุดนี้เป็น สิบ แล้วที่ซับซ้อนไปอีกคือ มีนักเรียนบางกลุ่มอีกนะคะ ที่ต้องกลับบ้านเช้ากว่าเพื่อน เพราะเขามีเรียนพิเศษตอนเย็น
อ่าฮะ แล้วทรัพยากรที่เรามีอย่างรถบัสเนี่ย ก็จำกัดอีก ในโจทย์ตัวอย่างคือมีแค่ ห้าถึงสิบ คันเอง
แถมแต่ละคันความจุก็ไม่เท่ากันด้วยค่ะ อาจจะรับได้ สามสิบ คนบ้าง ห้าสิบ คนบ้าง แล้วก็มีกฎเหล็กเลยคือ ห้ามบรรทุกเกินเด็ดขาด
ครับ เรื่องกรอบเวลาก็สำคัญมาก เห็นว่าต้องเป๊ะมากๆเลย
เป๊ะมากค่ะ อย่างตอนเช้าก็ต้องส่งเด็กทุกคนถึงโรงเรียนก่อนเวลาที่กำหนด เช่นแบบก่อนเจ็ดโมงครึ่ง ส่วนตอนเย็นก็ต้องรับกลับบ้านให้เสร็จภายในเวลาอย่างห้าโมงเย็น
อ๋อ แต่ก็มีกลุ่มเรียนพิเศษที่อาจจะเลทได้ถึงหกโมงเย็น
ใช่ค่ะสำหรับกลุ่มเรียนพิเศษก็อาจจะขยายเวลาให้ถึงหกโมงเย็นได้ แต่ทั้งหมดนี้คือต้องวางแผนให้มันลงตัวจริง ๆ ค่ะ
ในทางปฏิบัติจริง ๆ ครับ ข้อจำกัดส่วนไหนที่มันมักจะเอ่อท้าทายการออกแบบอัลกอริทึมมากที่สุดครับ เรื่องเวลา ความจุ หรือว่าการรวมกลุ่มเรียนพิเศษเข้ามา
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ จริง ๆ มันก็แล้วแต่โรงเรียนนะคะ แต่จากที่เจอมาบ่อยๆ เนี่ย การจัดการเรื่องเวลาเนี่ยแหละค่ะ ทั้งเวลาถึงโรงเรียนตอนเช้า แล้วก็เวลารวมที่เด็กๆต้องอยู่บนรถ มักจะเป็นอะไรที่แบบว่าท้าทายที่สุด
เพราะมันกระทบกับนักเรียนผู้ปกครองโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การต้องรอนานหรือนั่งรถนานเกินไป อันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก ส่วนการรวมกลุ่มเรียนพิเศษเข้ามาด้วย ก็ซับซ้อนไม่แพ้กันค่ะ เพราะมันต้องปรับเส้นทางให้ยืดหยุ่นพอสมควรเลย
ครับ แล้วเป้าหมายหลักๆ ที่อัลกอริทึมต้องพยายามทำให้สำเร็จ พร้อม ๆ กันแหละครับ นอกจากเรื่องเวลาแล้ว
หลักๆ ก็จะมี สอง เป้าหมายใหญ่ ๆ ที่บางทีมันก็ขัดกันนิด ๆ นะคะ คือ หนึ่ง ทำยังไงให้ระยะทางรวมที่รถทุกคันวิ่งในแต่ละวันเนี่ยสั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
อันนี้เพื่อประหยัดน้ำมันลดค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ ส่วนเป้าหมายที่ สอง ก็คือ ลดเวลาเดินทางรวมของนักเรียนทุกคนให้น้อยที่สุด ทั้งเวลารอรถแล้วก็เวลาที่อยู่บนรถ ซึ่งบางทีนะคะ การทำให้รถวิ่งระยะทางสั้นสุด อาจจะไม่ใช่ทางที่ทำให้นักเรียนใช้เวลาน้อยที่สุดก็ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันคือการหา trade-off ที่ดีที่สุดนั่นเอง ว่าจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน แล้วข้อมูลที่เราต้องใช้ในการออกแบบอัลกอริทึมตัวนี้ มีอะไรบ้างครับ ต้องละเอียดแค่ไหน
ต้องใช้ข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ต้องแม่นยำด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อพิกัด จี พี เอส ของโรงเรียน แล้วก็จุดรับส่งทุกจุดเลยนะคะ
ครับจำนวนนักเรียนแต่ละจุดด้วย
ใช่ค่ะจำนวนนักเรียนแต่ละจุด ตารางเรียนพิเศษของเด็กที่ต้องกลับช้า ข้อมูลรถแต่ละคัน เช่น ความจุเท่าไหร่ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลย คือข้อมูลเวลาเดินทางจริง ๆ ระหว่างจุดต่าง
ซึ่งเวลาเดินทางนี้มันอาจจะไม่เท่ากันตลอดวันใช่ไหมครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ เช้ากับเย็นก็ไม่เท่ากันแล้ว แล้วก็แน่นอนว่าต้องมีแผนที่ดิจิตอลที่ถูกต้องแม่นยำด้วยค่ะ
แสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ของการแก้ปัญหานี้ ก็คือตัวอัลกอริทึมที่จะมาจัดการข้อมูลและข้อจำกัดทั้งหมดนี้ให้ได้
ใช่แล้วค่ะ กระบวนการออกแบบอัลกอริทึมเนี่ยต้องเริ่มจากการวิเคราะห์ปัญหาแบบลึกๆเลย ระบุตัวแปร ปัจจัยนำเข้าเป้าหมายให้ชัดเจนก่อน จากนั้นค่อยมาออกแบบขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึมอาจจะเขียนเป็นผังงาน flowchart หรือ pseudocode ก็ได้ค่ะ เพื่อให้เห็นลำดับการทำงานที่ชัดเจน
และทำไมเราถึงต้องใช้อัลกอริทึมเฉพาะทางสำหรับเรื่องนี้ล่ะครับ แบบใช้คนวางแผน หรือใช้วิธีลองผิดลองถูกไม่ได้เหรอครับ
โอ้โห ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ คือจำนวนวิธีจัดเส้นทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ย มันเยอะมากๆมากๆ แบบมหาศาลเลยค่ะ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ แค่มีจุดรับส่งสักไม่กี่สิบจุด กับรถไม่กี่คันเนี่ยจำนวนวิธีจัดเส้นทางที่เป็นไปได้มันอาจจะเป็นหลักล้านหรือมากกว่านั้นเยอะเลย การจะมานั่งลองทุกแบบด้วยมือ หรือแม้แต่ใช้คอมพิวเตอร์ง่ายๆ ไล่หาทางที่ดีที่สุดเนี่ย มันเอ่อแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในเวลาที่เรามี
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
นี่แหละค่ะ คือจุดที่อัลกอริทึมที่ออกแบบมาเฉพาะทาง อย่างพวกเอ่อแนวคิดแบบ heuristics หรือ meta heuristics มันเข้ามาช่วยได้เยอะมาก เพราะมันเก่งในการค้นหาคำตอบที่ดีมากๆ อาจจะไม่ใช่ดีที่สุดแบบการันตี แต่ดีมากๆในเวลาที่รับได้จริงค่ะ
ซึ่งอัลกอริทึมที่ว่าเนี่ยก็ต้องเก่งพอที่จะจัดการกับข้อจำกัดที่เราคุยกันมาทั้งหมด ทั้งเรื่องเวลา ความจุรถ แล้วก็รวมเด็กกลุ่มพิเศษเข้าไปในเส้นทางปกติ ให้มันเนียนๆด้วย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่สำคัญมาก แต่มักจะถูกมองข้ามไป คือกระบวนการทดสอบและประเมินผลนะคะ
ทดสอบยังไงครับ
คือเราต้องสร้างชุดข้อมูลทดสอบหรือ test cases ที่มันหลากหลายนะคะ มีทั้งแบบง่ายๆ ไปจนถึงแบบที่ซับซ้อนมากๆ แล้วก็ลองให้อัลกอริทึมเราทำงานดู จากนั้นก็เอาผลลัพธ์ที่ได้มาเทียบกับเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ หรืออาจจะเทียบกับวิธีวางแผนแบบเดิมๆที่เคยทำ
เพื่อจะดูว่ามันดีขึ้นจริงไหม มีประสิทธิภาพจริงไหม
ใช่ค่ะ เพื่อพิสูจน์ว่าอัลกอริทึมที่เราออกแบบมาเนี่ย มันใช้งานได้จริง มีประสิทธิภาพ แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมอย่างชัดเจน มีนัยสำคัญ
สรุปได้ว่าความท้าทายของการจัดการเส้นทางรถโรงเรียนแบบอัจฉริยะเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงพลังของการคิดเชิงอัลกอริทึมจริง ๆ นะครับ ในการมาช่วยแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ที่เราต้องจัดสรรทรัพยากรที่มีจำกัด อย่างรถ เวลา งบประมาณ ภายใต้เงื่อนไขเยอะแยะไปหมดเลย เพื่อให้บรรลุเป้าหมายหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ที่มักจะเจอในการทำ optimization แบบแบบนี้คือ บางทีการตัดสินใจที่ดูเผินๆ เหมือนจะไม่ดีในภาพเล็ก ๆ นะคะ เช่น การยอมให้รถคันหนึ่งวิ่งอ้อมไปนิดหน่อย
ครับ
แต่พอดูผลกระทบในภาพรวมทั้งระบบแล้วเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นผลดีมาก ๆ เลยก็ได้ เช่น มันอาจจะไปช่วยลดเวลารอรวมของนักเรียนทั้งระบบลงได้เยอะมากอย่างมหาศาลเลยค่ะ
อ๋อ คืออาจจะขัดกับความรู้สึกแรกเริ่มของเรา
ใช่ค่ะ นี่คือสิ่งที่อัลกอริทึมมันช่วยเปิดเผยหรือช่วยหาเจอได้ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะขัดกับสัญชาตญาณหรือ common sense ของเราในตอนแรกได้เหมือนกันค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ทำให้เห็นเลยว่าการหาจุดที่เหมาะสมที่สุด optimization เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องตรงไปตรงมาเสมอไปจริง ๆ ทีนี้ก็มีคำถามทิ้งท้าย ชวนให้ลองคิดกันดูนะครับ ลองนึกภาพตามว่า นอกจากเรื่องรถโรงเรียนแล้วเนี่ย มีสถานการณ์หรือปัญหาด้านโลจิสติกส์อื่น ๆ อีกไหมครับ ในชีวิตประจำวันหรือในธุรกิจ ที่การนำแนวคิดการออกแบบอัลกอริทึมเพื่อหาจุดสมดุล หาประสิทธิภาพสูงสุดแบบนี้ จะสามารถเข้ามาช่วยปรับปรุง หรือแก้ปัญหาให้ดีขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ